ใอรที่แจ้ป้มาเยอะมาเยอะุกุกุกออ่นนั่นีชายชาแม่แคักมดลนั่นนี่ช่างูกมาในเตกประคอเขากัน สบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีเมื่อสทุกคนที่เขามันติดตามแล้วครับชมตอนนี้ก็กำลังจะไปหาซาป่าเลยมาตอนนี้ก็ได้มาฮอตนองที่ชะได้สอนว่าชะานองนี้ละนองง่ายงี้ละพ่อนอนน้นองนี่ก็ผูกหญ้าไปพุึดเลยทุกคนง่าย <c oughs> ก็จริงแต่บีเล็กไปเลยทุกคนนะพร้อมบวกแล้วค่อยกั บื้องชงแล้วผมให้พี่น้องเอ้ยงชงใัยได้คอยอยู่ดิฉะนี่ได้บืกองชงก็ย้อนขึ้นย้อนลงอยู่นะฮะยานปีงทุกคนเอ้ยนะแต่ก่อนไปเชื่อไม้มาเนี่ยก็เอาไม้มาเชื่อแล้ว,าวมาเนี้มาเป็นเดียวฉะได้อะไรขึ้นไรลงมาเนี่ หลายคนมาเทอยเดียวแล้ววันนี้ ป่าก็ถือเลายได้ทุกคนนะอ้ป่าไปเลยเนาะป่าไรไกล้หดทุกคนแ้มันล้นอะทังนี้มัน,ลน,ลนมีผู้ชายทาั้งนอ้มาแล้กวก็แปะเดียวแปะเดียวนเอหลายอยู่ทุกคนทำอะไอเ,า,ไออเไาว่า <c oughs> เป็นสีพอลยันจะมาทำมันอ่ะ ทำปุ๊กลุกปุ๊กลุกปุ๊บกนะลักปุ๊ปุ๊บนนี่่าเพีเยอะอันนี้ลองจับม้งหมเป็นป่าไรไกล้เด้นี่ป่าแบบป่าซิวเข้าตัวง่ายดูดมือ่อยไปเลยทุกคนนู่ในทำทุกคนมา เฮ้ย็ยังมาเอาทุกคนเดี๋เยี่เยี่อวเยี่ๆทำเละเล้ทำเลยเอ้ยอบว้ามชออคว้าเฉย โอ,ดอ้ดวงความเลยน้อนมาบวบวให้คิดที่ดิจิตอลนะมาตะชอนซ่าอยู่พี่ยัแงแหงแลวก็อยู่พุนหลคอยเกิดสิปิซาอยู่พุนไปพุนต่อใิช้าสองรอบนดะ้เพราะทางนี้มันขาดน้ำขาดเลยทุกคนน้ำชรรมาละล่มแหง,งแล้วเนาอ ก้อยกับม้ยแห้งแล้วทุกคนจนหายใจไอกทั้งหูแล้วตอนนี้อยัางตบประชอนช่วยชีวิตผมม้อยคผมมอเป็นใหญ่กันแล้วทุกคนก็เลยเป็นบีม้อยปลาดุก เงได้ตักเอาแบบนี้ได้แบบนี้ไปชงคิมอยู่พวกพวกป่าเพไปนะทุกคนป่าเพไปนนะอะไรไก่บออะไรประจานประจานนั่นนี่ขายคือเดียวกับป่านั้นอยู่ได้ทุกคนคือเดียวกับป่าไปเลยอะไรไกลนะบ่บอ ปา่าป่าสิวเข้าขาย,ายอยู่ตตัวใหญ่มาเอาเชญนบำผัดพ,พี่มาเาต็ตล้พัดโอ้ดีหลายตตบโได้ผลลัดอยู่ถึงย <c oughs> อันนี้แ้ยาไม่นั่งเอาหัาเอาแผกอุ้ยปลาตัวนั้นนช่เชนุ้ย อ่อนน่นน่ะไตัวอเปล่อยเอยาน้นต่ปลาตัวนี้เอาตัวนี้ตัว่าง่ายอ่าสี่มันคือไ่นนี่ไปพุ้มันเป็นธำเข้าไปพุ้นนะปลาคอปลาดูกอยู่ในภูมิัดเดี๋ยวคุณคอยจกเอาอนมันนี้

ไปเลยเอานี่เอาอะไรบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่เลิกเท่าไ่น่ะเลิกปีพนีโหลดอีกเลยมีเงาเฮานะได้บ่ครับจับแล้วบ่จับแล้วจับแล้วถังออกมาแล้วั Nhai tuần à, à. à. ừ. này, mọi bì chăm cây nha. Bỏ nha con nhanh, hai con nít con nít con con nít con nít con nít con nhảy con nít con nít con con nít con nít con มาเยอะมาเยอะปดุปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุนบปุ๊บปุ๊บปุปุ๊บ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 ดุ๊บปุ๊บปุ๊บดุบปุ๊บปุปุ๊บปุ๊บปุ๊าปุ๊าดุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊าปุ๊บปุ๊บปุอุ๊าปุบปุุ๊๊บดุ๊าปุบปุุบุุุุุุุุุลุุ โอ้หนตรีอกันนะ้หินตัวนีมันอ้อโอ้หินนี่อ้อโอ้หิเียวอ้โอ้หินเนี่ยมาขี่อก่อนขอตัวหนึงทวนนะฮะ่ในเออะเีอเ่งอกเ็มากนโอ้โ้ เออเออเออนี่ <laughs> <schnellen> <coughs> <museums> <gmusi> <m loyalty> <hums> บอลค้งป้านั่นเองเชือกแขนะได้นันี่บอลคุงปานั่นเอั่นเห็นสองเห็นยังคือนึงทุกปอดไมเพราะว่ามาทุกคนคอยกับมือละทุกคนมิได้กเอาหอยก็เบ็ดดีกว่าเบ็ดดีกว่าเบ็ดเิแต่ช่อน ไม่ปาพามากด the ีกกเพเพื่อตือนโมซันดีฟันบเฟือนเพื huh. ่อเยอะหมตีง <commun> ท <Loud noise> ี่ใช่ทุกคนเลยตัวใหญ่ขนาดตัวชมแขนเกืบชมำแขนปงเพล่ะมาวันนี้ใช้วิธีก็อกเอาเ็ดเกาอเอาได้วันนี้ได้เนะ นะผมบอเมเพลงมัดาบอกยันได้าที่รถองเาเก็ห่างมานะกห่งนือเออสคนคนมือน้อเอาเวทักละเอาเวทปภาเนี่ยะเวทปภาเราอันนี้กันแล้ว ชุดยอดเลยหอยยอดได้หหไหครับม่เย็นรัดไปเบิกคือแักเอาไปแค่เนื้อบาตนนกเป็นคำเป็นมือ <c oughs> จเจกเตล่คนนะเยอเห,หอยไปตาอยอีบอหอย

บ่อนี้ผีเอาจนได้ทุกคนแล้วก็บ,บ่อน,นี้อีกนะน,นี่บ่อนี้ค่อยคิดว่าน่าจะเป็นทำปราผาอันนี้ค่อยแง่ประคอสองโตออกมาตัวนึงชํำแขนนี่ละชุดไม้เลยประมาณสองเมตรยังมีคุ้งอยู่ไปทุกคนไปนี้ป่ากันยังลายอยู่เลยแต่ชุมเเมื่อเอาทานก่อนอเอาโค้งก่อนมานี้ บินี่ถือโอโค่มานึกว่ามันลบีคัมนึกว่าละชะปลาน้องน้อย,อยไเดียวผ่นมาเห็นน้องนี่เป็นตะปลาลายก็เลยชาน้องใหญ่นี่พะ่ะย่ะน,นี้เมื่อเอาโอโคมเอาไปเดียวมาก,ก่อนบัานี้เอาโอโคมมาแล้วเลยนี่เม<า>ื่ออนก็ทาอยู่พอดีเพื่อนจะหนูเลดล็อกให้เบลเลดล็อกกินนี่กะบินี่ให้แล้ววะให้เหรอตากำหนดอยู่ นี่กับปลาสมปะวะปลาโน้อยได้อันนี้ได้ปลาเก็บอยู่ปลาใหญ่อยู่อันนั้นพวกอยู่กระชอบมัดหอยู่กระชอบพวกปลาใหญ่หลงนี้ก็จะแห้งอะไรทุกคนนี่ปลาขอกังก็มีส่วนหลายแต่สิเป็นปลาซิวเนินโอทเจออยู่ทุกคนหลายเดี๋ยปลาซิวนี่หัวโค้งแบบนั้นใช่ ทุกตักาเอาาเอาเงไปเก็บอยู่ที่ดินไว้ได้มีปลาคอใหญ่ทุกมูเลยทุกคนเลยนะฮะ้น้าสามตัวนะถูกปลาใหไง่นนะสองตัวเออเนี่ยัดกันย้า่จำลองนี่ตัวนี้ก็เอาไหมใช่ละเห็นหลังมันในกินีเด้น่ะบอกแล้วละเออจำไวตันไม่รักจะมาเอา บเออทันท <Yeah>, like ันน้อนน้อนน้อนนอน10เดียวทุกคนเอ้ยเจอปลาช่อนอยู่อยู่แล้วโอ้ตัวใหญ่ชองโตมามันีไก็ได้สะขึ้นมาแล้วได้ถือว่าได้หลายเลยทุกคนได้หลายเติบนั่นเองปลาน้อยก็ปลาใหญ่อยู่นี่ อยู่เป่านี่มมเบึงอยู่บ่อนเพ่แล้วทุกคนโอ้โหกินข้าวโูยชิมนี่เหอ้ฮงโอ้โหปนอยหากันได้ลายเติมสรุปไปงหญยวันนี้บึงนุ๊กได้เติมลายอยู่หอยลายเอย อันนี้ตัวนี้ได้เนอนะไรก็ดบ่งมาตัวนี้เอาทเอาที่ทำนะทำทำตัวนี้เนาะี้งก็มึดแนาวออทำนี่เชื่อฟันบ่ตัวทำมเชื่อฟตัวนให้ฟันตัวาล้ตัวทำล้นคือีทั้งาฟันตลาดเด้อตลาดเด้นี่เอาได้แล้วนะ <sk> <hands> ดูก็จะคู่ี่คปลาน้อยเชิ่เดี๋ยวฮัลก็เอาอะเฮ้มาดูกันทันทังงี้เลย่ายช่แแักมนี้แล้วนี่มีตะกอนมีตะก้อนปลาหน่อยเฮัอยู่หม้อพีก็มีตัวนี้กาปลาเคออนนีปลาโไว้เชิญปลาคออยู่พีได้ปลาอนี่่ายชาเจ้านี่ ตูม,มามนในเตอร์ปาคอเขากะคอปลาดุกนั่นโอ้เก่งแท้ปลาตัวนี้บ้ันนี้นี่ชานข้าชานหิกงแล้วบันนี้จิด้ยางปลานี่ถ้าเขาบียางกับมะนาวได้<ำ>มาด้กันทุกคนไวยจกักต่อหัวซอนเป็นไช่ชานแล้วละได้นี่เหง่อขนาด เห็ดขาดนนี่เนี่เห็ดบวนยางป่าเฮาแต่แต่ชอนเยี่ยบไปตัดวัไงใหญ่เลยมีเ็ดน้างมาเท้านี้ลองขึ้นมึงนู้อยู่หันเป็นยงเนี่ยพัดปิงป่าปิงป่าอีกโดนชองสี่ห้าตดูเพื่ตั นั้นบอกหาตัวห้าคนก็สัญญาเห็นอันนี้เลยเห็นอันเลยนี่นะใช้ขี้ปอบปาน้อยนะจ้าจ้ะโอ้กูมันชัมนี้ชวชาเจ้าจ้าป่าชิลเนี่ยนี่ทุกคนอืเคยเห็นดีอได้ลูกนังลูกนัง ปลากระชาบหนึ่งทุกคนเอ้ยโอ้ยชุมพันจ๋ายอมแล้วคอยจอนเอา้ยแจ้งจุดจามสองคนแจ้งกันยอดมาแจ้งแล้วเดียวมื่ออันนี้เนี่ยสลายตัวนี้นะบีเจ๊กวะเจ๊กว่าเลย bà cá ừ. tàu bà cá tảo, lên đây phải sao đây nó đây, phải rồi <cười> <nmo>? <cười> <Okay>. <cười> <cười <conhe> เห็บบเอีนี่มานี่เอานีวางวางนอนออมาหอูชอนยานอนเดิมมึงกินมันนี้เด้อยันปลาบีเฮงเด้เขากะย่างป่าช้ำย่างมูทั้งหมดเออน่เป็นว่าชอบนะครับุณมาท่าไปนะวีบตโวจบ นี่ก็บวยสอนกะท้าจำอยู่เลยก้อยกะลีลานี่จังน้อยปิงป่าแซ่เด้อก้อยโหกักเด้มันเน่ยมันกบปลาแห้งบ่นะปลาแห้งที่เฮาอันนั้นมื้อนนี้แหละเอาใคามันจำคนนะจำจะทินจะทานไปไปจำน้ำก่อน นนินป่าได้เหมือนกันกินแล้วก็อาย่ดีมีแห้งเมื่อทุกคนอพบกแปลกกันบวหอยยานกับยาชุ่มมาทงมาทามนะแมนอะไรดึงแข้งดึงขาได้มาแรงกันอยู่ดีมีแห้งพัุเบกจะทงจะ่งทามเลยแมนเลยขอให้รู่นานอยู่ดีมีแห้งได้มาเหมือกัเดือตะโฮมาแล้วทุกคนเลมากินข้าวเดี๋ยวด้อ <Marvin flanzen> เขาดึกเลย11โมงแล้วตอนนี้กะห้าทุ่มแล้วพอนอนแล้วแต่ชุม,มาหาอพัดกน,นอนละอืมพัดนอนแล้วพัดน,<ว>นอนแบบท้องวางีนบุคือเลยเขาก็ายังไปนอนปา่านี่ก็ปิงหคาโตโค้คเฉลยเช่คนละห้าโต เมื่อเราผัดเพิ่นไปนอนแล้วบ่ผัดกะผู้ปิ้งปลากงฮะอันนี้วันนี้ถ้าใครกินเนี่ยคลาโต้ปางยันนี้วันจะมาโตคนลาโตเจ้าของปิ้งกับไปนอนแล้วทุกคนเพื่นบอกเพิ่นกินอิ่มนะจะกินเพื่อ ให่มันทำให้เขาคนกินเนาะมันจะมาวายหยุดต้มชมปลาคอยใหญ่ไงละปัดอันนั้นแล้วทุกคนมันดึกละก็เลยเฮ็ดกินแบบเดบง่ายนี่ปีงกินตอนเชา้าเพล่ะยังเฮ็ดกินจับดีเนี่ยต้มชมแล้วต่าสามต้มชมปลาเนาะวายจำได้ใช่ไหมประเทศเฮ็ดหนึ่งแล้วก็ววอกอเาอาเห,ย,หยียอลอดโอ้ครับโอ้ยย้อนอะไรเนี่ยนะ วันนี้ก็กินขา้าวกินน้ำอิ่มแล้วแตะวันนี้ป่าเอากระจนจะชุกมาแล้วได้นี่เอาดังไฟแห้งก็และวดีเมนย,ยางเลยชมปิงเอาแล้ววันนี้ก็จะได้เผาอันนี้ก่อนจะได้ดังไฟจะจิงน้อยจิงน้อยนี่ก็จะได้หาอยู่หานอนละวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไป้ช่นนี้พ่อแม่พี่น,น้องพบก,กันใหม่คลิปหนา้าสำหรับคลิปนี้ก็สิที่จบไปเพลงตัวนี้คลิปหน้าพบๆกันใหม่สบายดี